สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ <coughs> วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่นะครับ มาดูเหรียญกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวเอาของแรงๆมา มา มารีวิวให้ดูนะครับ <laughs> ของแรงๆ แรงหมายถึงราคานะครับ ราคาก็ตามต้นทุนนะครับ เอ่อ ใครที่สนใจหรือว่าต้องการจะซื้อเหรียญก็ติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มีสามเหรียญเป็นเหรียญห้าบาทตัวติดนะครับ <coughs> อ่า ดูสองเหรียญนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมซื้อเก็บไว้นานแล้วนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หก อันนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่า สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ก็ อ่า กึ่งโชว์กึ่งขายแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ <coughs> อ่า นี่เป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็เก็บไว้นานแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นขอบเฟืองนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมได้มาก็จะเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้ อ่า กึ่งโชว์กึ่งขายนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะส่งเกรดนะครับ แต่ว่าไม่ส่งดีกว่านะครับ เก็บแบบนี้ไปก่อนนะครับ เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่า เหรียญนี้เปิด สองพัน บาทนะครับ <laughs> อากาศร้อนๆนะครับ เปิด เปิดแรงๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ไม่ใช่บล็อกแผงนะครับ เหรียญนี้ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจแบบนี้นะครับ แบบปีสี่หก แบบที่ส่งเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีนะครับ ราคาเดิมนะครับ เอ็ม เอส หกสิบห้า เหรียญนี้ขาย สามพันห้าร้อย นะครับ อ่า ก็มา มารีวิววันหยุดแล้วกันนะครับ เผื่อใครมองหาอยู่นะครับ แล้วก็ราคาพอที่จะซื้อไหวนะครับ อันนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สองพัน บาทนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หก อ่า ก็เป็นเหรียญที่ผมเก็บอยู่นะครับ ก็มารีวิวนะครับ กึ่งโชว์กึ่งขายนะครับ ไม่ออกก็เก็บต่อนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ อันนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ ปีสี่หก นะครับ เกรดแล้วนะครับ เอ็ม เอส หกสิบห้า อ่า รายการแรกนะครับ อ่า ปีสี่หก ไม่ผ่านใช้ สองพัน นะครับ อันนี้ อ่า สามพันห้าร้อย นะครับ คือ คือผมตั้งใจจะ จะเก็บแค่หนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าขายเหรียญนี้ออกก็เก็บเหรียญนี้นะครับ ถ้าขายเหรียญนี้ออกก็เก็บเหรียญนี้นะครับ เพราะว่าเก็บแค่เหรียญเดียวพอนะครับ อันนี้ก็คือมา มาลงรีวิวนะครับ เผื่อใครสนใจแบ่งปันก็ ก็แบ่งปันไปหนึ่งเหรียญนะครับ อ่า ถ้าเหรียญนี้ออกก็ขายเหรียญนี้ เหรียญนี้เก็บนะครับ ถ้าเหรียญนี้ออกก่อนนะครับ ก็ ก็ขายในตลับ แล้วก็เก็บเหรียญปีสี่หกเหรียญนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่า สองราคานะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ เหรียญห้าบาทปีสี่ศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญ เหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ อันนี้ ใช้มือจับได้นะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ อ่า เดี๋ยวดูสภาพก่อนนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่สิบนะครับ จำนวนการผลิต หกหมื่น อ่า ขออภัยครับ จำนวนการผลิต หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับ อ่า อันนี้ด้านด้านหลังนะครับ ปีสี่สิบนะครับ ด้านหน้านะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาสภาพดูนะครับ อ่า แล้วก็ขอบเฟืองก็ยังสวยอยู่นะครับ อันนี้ขอบเฟืองนะครับ อ่า นะครับ เหรียญนี้ขายเลยนะครับ <laughs> ขาย ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าบาทปีสี่สิบเหรียญนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ลองลองดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ได้ราคานี้นะครับ ได้ ห้าพันห้าร้อย นะครับ <laughs> เหรียญนี้พอดีผมซื้อมาจากพี่พ่อค้าในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็ก็มีลงขายอยู่นะครับ ลองลองเช็คราคาในกลุ่มดูก่อนก็ได้ แต่ว่าเห็นแวบๆนะครับ ในกลุ่มซื้อขายมีหนึ่งเหรียญนะครับ วันนี้ลงขายหนึ่งเหรียญอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มซื้อขายอาจจะเห็นมีการลงขายเหรียญห้าบาทปีสี่หก เออ ปีสี่สิบนะครับ ในกลุ่ม มีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าลงขาย หกพันห้าร้อย นะครับ ราคาก็ลองเช็คดูหลายๆที่ก่อนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมขายถูกนะครับ แต่ว่า ผมอาจจะขายแพงก็ได้นะครับ ลองเช็คดูหลายๆที่นะครับ ใครซื้อไหวก็ก็ทักได้นะครับ มีเหรียญเดียว เหรียญห้าบาทปีสี่สิบเหรียญนี้นะครับ ดูสภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ขอบเฟืองก็ยังสวยนะครับ ขอบเฟืองก็ เข้าตำรานะครับ นี่นะครับ นิกเกิลนะครับ นิกเกิลจะล้น อ่าก็ก็ลองดูนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ คลิปนี้มีมารีวิว สาม เหรียญนะครับ สาม เหรียญ สาม ราคานะครับ ก็เป็นเหรียญห้าบาทตัวติดผลิตน้อยนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ เผื่อว่ามือใหม่ยังไม่เข้าใจนะครับ นักสะสมเขานิยมกันแค่สองปีพศเท่านั้นนะครับ ก็คือปีสี่สิบแล้วก็ปีสี่สิบหกนะครับ ปีอื่นๆยังยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ มีสอบถามผมมาว่าปีห้าหนึ่งรับซื้อหรือเปล่า ปีห้าหนึ่ง ห้าสามผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้คือคือคือช่องหลักสลานลมคอยชแนลหรือว่าช่องที่ผมรับซื้อ ผมก็รับซื้อแค่ปีสี่สิบและปีสี่สิบหกนะครับ อ่านี่ก็มารีวิวทักทายกันนะครับสำหรับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทักไลน์มาเลยนะครับ มีแค่นี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ